สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่อง สาม บททดสอบที่สำคัญทางจิตวิญญาณที่คุณจำเป็นต้องผ่าน ทันทีที่เปลือกตาของคุณเปิดออกทักทายรุ่งอรุณของวันใหม่ คุณไม่เพียงแต่ก้าวเข้าสู่กิจวัตรประจำวันของชีวิตเท่านั้นนะคะ แต่คุณกำลังเข้าสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของการเริ่มต้นภารกิจของจิตวิญญาณ คุณเป็นนักเดินทางทางจิตวิญญาณบนเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นดั่งเวทมนต์ แต่เมื่อคุณเดินบนเส้นทางจิตวิญญาณ คุณจะต้องเผชิญหน้ากับการทดสอบที่ท้าทาย ที่ไม่ใช่แค่ความเชื่อของคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นแกนหลักของคุณอีกด้วยค่ะ บททดสอบที่หนึ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ นั่นก็คือการปล่อยวาง การปล่อยวางเป็นบททดสอบแรกและสำคัญที่สุด การปล่อยวางความสัมพันธ์ของคุณ แนวคิดนี้นะคะ ตรงไปตรงมา คุณจะเห็นว่าเราทุกคนนะคะ มีจุดยึด เช่น ผู้คน วัตถุ แนวคิด ที่เรายึดถือ และเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้นี่เองกำหนดตัวของเรา เป็นสิ่งที่เรารัก เป็นสิ่งที่เราคิดว่าขาดไม่ได้ แต่คำถามก็คือ คุณสละมันได้ไหม ละทิ้งได้ไหม ปล่อยวางมันได้หรือเปล่า ลองจินตนาการดูนะคะว่าชีวิตของคุณเป็นดั่งต้นไม้ต้นหนึ่ง ในขณะที่คุณเติบโต คุณได้สะสมใบไม้มากมายมากขึ้นเรื่อยๆ ใบไม้เหล่านี้นะคะ คือสิ่งที่ติดตามมาพร้อมกับตัวคุณ มันให้ร่มเงาและความงามก็จริง แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แก่นแท้ของต้นไม้ของคุณค่ะ จักรวาลจะจับตามองเพื่อดูว่าคุณจะจัดการกับใบไม้ของคุณเหล่านี้อย่างไร มันบดบังการมองเห็นท้องฟ้าที่สดใสของคุณหรือเปล่า จักรวาลจะสนับสนุนให้ต้นไม้ของคุณโตขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันก็บังคับให้ใบไม้บางใบร่วงหล่นเป็นระยะระยะเช่นกันค่ะ มันไม่เสียหายอะไรเลย นั่นจะเป็นการจัดการให้คุณเห็นความชัดเจน เพื่อที่คุณจะได้สร้างที่ว่างสำหรับใบไม้ใบใหม่ ที่จะผลิใบแตกยอด เติบโตเพื่อรับประสบการณ์ใหม่เพิ่มเติมค่ะ เมื่อคุณเริ่มเชื่อว่าคุณไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากใบไม้ใบใดใบหนึ่ง คุณรู้ไหมคะว่า คุณกำลังส่งสัญญาณไปยังจักรวาล ราวกับว่าคุณกำลังพูดว่านี่คือตัวฉันเอง เมื่อคุณยืนยันสิ่งนี้ต่อจักรวาลเสร็จแล้ว จักรวาลก็รับฟัง และอาจจะถามคุณว่า เจ้าแน่ใจใช่ไหม ที่คิดแบบนั้น เจ้าจำเป็นจะต้องผ่านประสบการณ์การสูญเสียใบไม้นั้น การสูญเสียนั้นไม่ได้เป็นโทษแต่อย่างใด แต่มันจะเป็นบทเรียนแก่เจ้า เจ้าคิดว่าใบไม้ใบใดใบหนึ่ง หรือจำนวนหนึ่งหากร่วงหล่นแล้วจะทำให้ต้นไม้ตายงั้นหรอ หรือมันจะทำให้มีพื้นที่ว่างสำหรับใบไม้ใบใหม่ เพื่อการเจริญเติบโตที่สดใหม่มากกว่า ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ การสละหรือการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณหยุดรักหรือหยุดปรารถนานะคะ มันหมายความว่าคุณได้ตระหนักว่าจุดประสงค์สูงสุดของคุณ คือไม่ผูกติดอยู่กับสถานะชั่วคราวของการเป็นที่สุดของคุณ ภารกิจนั่นก็คือเพื่อปัญญา เพื่อความสงบสุข เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลที่อยู่เหนือสิ่งที่แนบมาใดๆ ไม่ว่าใจของคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะถูกกลืนกินด้วยความรักของใบไม้ใบเดียว จนลืมไปว่าคุณเป็นอมตะ ขอให้คุณจงประเมินลำดับความสำคัญของคุณว่า คุณจะยอมถูกกำหนดโดยสิ่งที่คุณยึดติดหรือโดยความสามารถของคุณในการเติบโต ปรับตัวให้สอดคล้องกับตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ จักรวาลกำลังรอที่จะมอบความรู้ที่มากขึ้นให้กับคุณอยู่นะคะ ความรักรูปแบบที่สูงขึ้น และก็การตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่ก่อนอื่นคุณต้องรู้ว่าคุณพร้อมที่จะสลัดใบไม้ใบเก่าออก เพื่อสร้างพื้นที่สำหรับประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เป็นต้นไม้ที่เป็นส่วนหนึ่งของป่าที่ยิ่งใหญ่กว่านี้หรือไม่ คุณไม่ใช่ต้นไม้ที่ตายแล้ว แต่คุณคือต้นไม้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อคุณผ่านการทดสอบเรื่องการปล่อยวางได้สำเร็จ คุณจะพบว่าคุณมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวมากกว่า และสมบูรณ์มากกว่าที่คุณคิดค่ะ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือทอดทิ้งทุกสิ่งนะคะ การปล่อยวางเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการเติบโต และการปรับตัวที่เข้มแข็ง การพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่ง อาจจะทำให้เรามีความเครียด และไม่พร้อมที่จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ ดังนั้นการปล่อยวางจะช่วยเสริมสร้างจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งในการเผชิญหน้ากับทุกๆอุปสรรค และเป็นทางเลือกที่จะทำให้ความไม่แน่นอนกลายเป็นโอกาส และเป็นพื้นที่สำคัญที่คุณสามารถพัฒนาตนเองและค้นพบความหมายในชีวิตได้ค่ะ บททดสอบที่สองนะคะ นั่นก็คือความอดทน เราทุกคนนะคะถูกกำหนดให้เชื่อว่าช่วงเวลาของแก่นแท้นั้น บางสิ่งบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้ เวลานี้ เดี๋ยวนี้ ทันทีทันใด ดังใจเราต้องการ ภูมิปัญญาแห่งการเดินทางทางจิตวิญญาณในการทดสอบที่ลึกซึ้งที่สุดที่เราต้องเผชิญในชีวิตนั่นก็คือ การทดสอบความอดทนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องรอนานกว่าที่เราคิด ความอดทนไม่ใช่แค่การรอคอยเท่านั้นนะคะ แต่ยังเกี่ยวกับวิธีที่คุณประพฤติตนในขณะที่รอด้วย การรักษาความรู้สึกสงบในขณะที่โลกรอบตัวคุณดูเหมือนจะเร่งรีบไปข้างหน้า ความอดทนไม่ใช่การไม่มีความปรารถนาหรือความต้องการ แต่เป็นชัยชนะเหนือความทุกข์เร่งรีบที่พวกเรามักสร้างขึ้น แล้วทำไมจักรวาลถึงทำให้เรารอด้วยล่ะ ทำไมต้องทำให้เราต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันน่ารำคาญใจเหล่านี้ที่เวลาดูเหมือนจะทอดยาวไปข้างหน้าเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราอยากให้ท่านลองพิจารณาตามตัวอย่างต่อไปนี้ดูนะคะ เช่น ชาวสวนผู้ปลูกมัน พวกเขารอให้ใบงอกทอดยอดขึ้นมาแล้วก็มีหัวใต้ดิน ถ้าพวกเขานะคะใจร้อนขุดเง่าขุดกอของต้นมันขึ้นมาดูว่าใต้ดินนั้นมีหัวมันหรือยังก่อนเวลาเก็บเกี่ยว มันจะเป็นการรบกวนกระบวนการเติบโตทางธรรมชาติ อาจทำให้รากขาด ลำต้นหัก และเฉาตายได้ เพราะความรีบร้อนอยากจะรู้ว่ามันมีหัวหรือยัง แต่สุดท้ายก็ผิดหวัง เหมือนกับความล่าช้าในชีวิตแต่ละครั้ง เวลาที่บางสิ่งบางอย่างในตัวเรากำลังจะงอกและก็เติบโต นั่นคือเรากำลังเรียนรู้ศิลปะแห่งการอดทน และที่สำคัญที่สุดก็คือศรัทธาที่จักรวาลไม่ได้ถามว่าคุณรอได้ไหม แต่จักรวาลจะถามว่าคุณยินดีที่จะรอด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวัง แทนที่จะเป็นความคิดที่สิ้นหวังได้หรือเปล่า แทนที่คุณจะมองการรอคอยเป็นความทุกข์ เหนื่อย เมื่อย ล้า ท้อแท้ แต่จงมองมันเป็นพื้นที่แห่งการเตรียมตัว เตรียมพร้อมดีกว่านะคะ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นศิลปิน ในแต่ละช่วงเวลาที่คุณรอคอยที่จะเติมสีสันให้กับผลงานชิ้นเอกของคุณ ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จักรวาลไม่ได้รั้งคุณไว้เลยแม้แต่น้อย แต่จักรวาลกำลังสร้างคุณขึ้นมาสำหรับบางสิ่งบางอย่างที่ตรงกับความพร้อมของคุณ และความคุ้มค่าของคุณค่ะ มายาแองเจโลกล่าวไว้ว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดต้องใช้เวลา เป้าหมายของคุณ ความฝันของคุณ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของคุณ ล้วนเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในการสร้าง เราต้องเรียนรู้ที่จะพบกับความพึงพอใจในช่วงเวลาปัจจุบัน ความงามแห่งปัจจุบันขณะจะกระตุ้นให้เราพบกับความสงบและความสุขภายใน ในขณะที่เราสงบสุขกับการมีอยู่ ความไม่แน่นอนของอนาคตก็จะสูญเสียพลังอันน่ากลัวลงไป แทนที่จะรู้สึกเหมือนคนกำลังเสียเวลา คุณจะรับรู้ถึงการรวบรวมข้อมูลเชิงลึกที่สร้างกล้ามเนื้อจิตวิญญาณ และเพิ่มคุณค่าให้กับจิตวิญญาณของคุณค่ะ ในขณะที่คุณยืนอยู่ด้านหนึ่งของประตูที่ปิดอยู่นะคะ และรอคอยว่าเมื่อไหร่ประตูจะเปิดออกสักที ลองพิจารณาสิ่งนี้ดูนะคะ ในทุกๆนาทีที่คุณรอด้วยความอดทน นั่นจะเป็นอีกชั้นหนึ่งของภูมิปัญญาระดับหนึ่งแห่งความยืดหยุ่นของคุณ เมื่อถึงเวลาประตูได้ถูกเปิดออก คุณจะรู้ว่าความสุขอันล้ำลึกของคุณนั้นแม่นยำเพียงใด เพราะคุณต้องรอมัน เป็นความสุขที่เติมเต็มด้วยกระบวนการที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ด้วยความอดทน และจากการคาดหวังที่เพิ่มสูงขึ้น ไม่ใช่แค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงช่วงเวลาระหว่างนั้นด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อคุณพบว่าตัวเองอยู่ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งที่กำลังหยุดรอบทต่อไปจงเตือนตัวเองว่า นี่ไม่ใช่การหยุดชั่วคราว แต่นั่นเป็นการเตรียมพร้อม เตรียมตัว แต่ละช่วงเวลาที่คุณรอจะไม่สูญหาย จะไม่สูญเปล่า มันคือการลงทุน คุณไม่ได้ถูกรั้ง มันคือการเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งที่คุ้มค่าในที่สุด คุณจะเข้าใจว่าทำไมการรอคอยทุกวินาทีจึงคุ้มค่า ดังนั้นเมื่อคุณพบว่าตัวเองโหยหาความก้าวหน้า จงจำไว้นะคะว่า ความก้าวหน้าที่แท้จริงกำลังเกิดขึ้นภายในตัวคุณ การรอคอยเป็นรูปแบบหนึ่งของการพัฒนาตัวเองภายในของคุณอย่างเงียบๆ คุณไม่ได้รอ เพียงแต่ว่าคุณกำลังเรียนรู้และกลายเป็นคนที่จะพร้อมรับช่วงเวลาที่เหมาะสมที่กำลังจะมาถึง มันเป็นการเดินทางที่ทำให้ทุกช่วงเวลาคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ บททดสอบบทที่สาม นั่นก็คือ ความศรัทธา ในระหว่างการเดินทางของชีวิตนะคะ ถ้าเราผ่านทุ่งหญ้าที่มีแสงแดดส่อง ท้องฟ้าแจ่มใส แล้วจู่ๆก็เกิดพายุโหมกระหน่ำขึ้นมาทันใด มันง่ายนะคะที่จะขอบคุณและเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาเมื่อท้องฟ้านั้นโปร่งใสอีกครั้ง แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหลังจากนั้นก้อนเมฆได้ม้วนตัวตามสายลม และทุกสิ่งรอบตัวคุณเริ่มพังทลายลง มันยากนะคะที่คุณจะเอ่ยคำว่าขอบคุณด้วยศรัทธาต่อสิ่งเลวร้ายตรงหน้าอีกครั้ง ในช่วงเวลาที่แน่นอนเหล่านี้เอง ที่การทดสอบสถานะได้เริ่มต้นขึ้น มันไม่ใช่การทดสอบที่โหดร้าย แต่เป็นการเติบโตที่สำคัญที่จะพวยพุ่งออกมาจากจิตวิญญาณของคุณค่ะ ลองจินตนาการถึงชีวิตของคุณในฐานะเรือที่แล่นไปในมหาสมุทร ทะเลที่ราบเรียบไม่มีวันสร้างกะลาสีเรือที่เก่งกาจได้ เราจินตนาการถึงการปะทะทะเลที่มีคลื่นลมแรง โดยที่เรือของคุณถูกแรงน้ำซัดสาด คุณจะรู้สึกหลงทางในความเวิ้งว้างอันไม่มีที่สิ้นสุดของน้ำทะเล มันคงเป็นเรื่องง่ายที่จะละทิ้งเรือโดยคิดว่ามันกำลังจะจมและกระโดดลงเรือไป แต่ศรัทธาคือเข็มทิศที่กระตุ้นให้คุณยึดมั่นอย่างมั่นคง และไว้วางใจว่าเรื่องของคุณถูกสร้างขึ้นเพื่อต้านทานพายุ มันเป็นความเชื่อมั่นของคุณว่าความปั่นป่วนไม่ใช่สัญญาณของความหายนะ ลองคิดภาพตามนะคะ มอเตอร์ที่ทำหน้าที่หมุนปั้นดินเหนียวเป็นแจกันใบงาม ดินเหนียวจะถูกกด ถูกบีบ และก็หมุนด้วยความเร็ว ถ้าดินเหนียวมีความรู้สึก มันคงจะบ่นว่าวิงเวียนหัวปวดศีรษะ สับสน แล้วก็อยากจะกระโจนกระโดดลงเครื่องปั้นนั้นแน่ๆ แต่นั่นก็คือกระบวนการที่เปลี่ยนก้อนเนื้อดินให้เป็นชิ้นงานศิลปะที่สวยงามและล้ำค่า การทดลองความยากลำบากของคุณเป็นเหมือนวงล้อที่หล่อหลอมคุณให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ฉลาดกว่าของตัวเอง กระบวนการนี้ไม่มั่นคง แต่ว่ามันจำเป็นนะคะ อีกหนึ่งการเปรียบเทียบนะคะ เพชรที่เริ่มต้นจากก้อนของถ่านหินใต้พื้นโลก ผ่านความร้อนและก็ความกดดันมหาศาลที่หล่อหลอมรวมมันให้เป็นหนึ่งในอัญมณีที่ล้ำค่าที่สุดในโลก ในส่วนลึกของการต่อสู้ของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต จงจำไว้ว่าสิ่งนี้อาจกำลังเป็นการเปลี่ยนแปลงของคุณจากถ่านหินไปสู่เพชรก็ได้ค่ะ คุณไม่ได้ถูกบดขยี้ คุณกำลังถูกเปลี่ยนแปลง จักรวาลไม่ได้พยายามที่จะทำร้าย ทำลายคุณ หรือแกล้งคุณนะคะ มันเป็นการผลักดันให้คุณค้นพบว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นคนที่คงทนและไม่แตกสลายง่ายๆ เมื่อมีสิ่งเลวร้ายมากระทบต่างหาก เรื่องความศรัทธาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงมุมมองทางศาสนาใดๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเชื่อศาสดาองค์ใด เชื่อในพระเจ้า ในจักรวาล หรือพลังที่สูงกว่าก็ตาม ข้อความนั้นก็เหมือนกัน ศรัทธาที่ยั่งยืนนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อพระอาทิตย์ส่องแสง แต่จะถูกสร้างขึ้นเมื่อคุณต้องนำทางผ่านคืนที่มืดมนที่สุด มันเป็นความเชื่อของคุณว่าแสงตะวันอยู่เหนือขอบฟ้านั้นมีอยู่จริง แม้ว่าคุณจะยังมองไม่เห็นก็ตามค่ะ และนั่นคือจุดที่คุณจะแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และมีความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับแก่นแท้ที่ว่าคุณเป็นใคร และสิ่งที่คุณเชื่อ ดังนั้นเมื่อโลกของคุณพังทลายลงด้วยดี และรู้สึกเหมือนกับว่าจักรวาลกำลังต่อต้านคุณอยู่ จงอย่าละทิ้งศรัทธาของคุณนะคะ ศรัทธาของคุณที่ยึดติดกับมันราวกับว่ามันเป็นเส้นทางชีวิตท่ามกลางทะเลที่ปั่นป่วน เพราะคุณไม่ได้เพียงแค่อดทนต่อความยากลำบากเท่านั้น แต่คุณกำลังสะสมเครื่องมือและความยืดหยุ่นที่จำเป็นสำหรับการเดินทางที่เหลือของคุณค่ะ ไม่ใช่แค่การฝ่าฟันพายุเท่านั้น แต่ยังเป็นการเรียนรู้ที่จะเต้นรำท่ามกลางสายฝนด้วย ยึดมั่นในศรัทธาของคุณนะคะ บทเรียนที่คุณเรียนรู้คือความเข้มแข็งที่จะคงอยู่ชั่วชีวิต เชื่อใจในกระบวนการนี้ เหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเจ็บปวดเหล่านี้ นั้นคือโอกาสสำหรับการเติบโต และก็ศรัทธาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คุณจะพบความสบายใจในการทำความเข้าใจว่า ความทุกข์ยากของชีวิตไม่ใช่การถูกลงโทษ แต่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญในการเดินทางทางจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นเมื่อคุณติดอยู่ในพายุแห่งชีวิต จงจำไว้ว่านี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงต่างหากค่ะ ท้ายนี้นะคะ The Key ขออวยพรให้ชีวิตของคุณทุกคนนะคะ เต็มไปด้วยความสุข สงบ และก็เบิกบาน ผ่านช่วงเวลาแห่งการทดสอบนี้ไปได้ด้วยดีทุกๆท่านค่ะ หากใครมีประสบการณ์ดีๆนะคะ อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกันค่ะ ขอสวัสดีค่ะ